ไอ้สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เกี่ยวกับยุคใหม่ยุคเก่าหรอกครับการครองตนของผู้แทนราษฎรเราเนี่ยไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎรของประชาชนในเขตเลือกตั้งของเราก็ใช้ว่าผู้แทนปวงชนชาวไทยเราเนี่ยเป็นผู้แทนของพระด้วย เป็นตัวแทนของแม่ชีด้วย เพราะนั้นเราต้องดูว่าพระจะมองเรายังไงเมื่อเราเป็นตัวแทนปวงชนของเขาแม่ชีจะมองเรายังไงชาวบ้านนักเรียนจะมองเรายังไงเราเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยเราต้องครองตนในสถานะที่เป็นตัวแทนนั้นมีความเหมาะสมนะครับ
ในความเป็นไอ้ตัวแทนปวงชนชาวไทยเนี่ยคุณนิพิฏฐ์ลองนิยามหน่อยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเป็นยังไงมันถึงจะสมภาคภูมิกับการเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทย
คือเมื่อเราเป็น ตัวแทนปวงชนชาวไทยนะครับให้เราตระหนักว่า เรานี่มีคนแอบมองอยู่ มีคนแอบมองเราอยู่มีคนในหน่วยเลือกตั้งเรา มีคนในจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีคนในจังหวัดพัทลุงในจังหวัดยะลาในจังหวัดอุบลราชธานีเขามองเราอยู่ว่าเราเป็นตัวแทนของเขาด้วย นะครับคือถ้าเราคิดว่า ไม่มีใคร ดูเราอยู่อย่างนี้เรา จะทำแบบคุณปูอัดนี่แหละแต่ถ้าเราตระหนักว่าเราเป็นตัวแทนปวงชนชาวไทยนะมีคนแอบมองเราอยู่มีคนชื่นชมเราอยู่มีคนมอบอำนาจมอบสิทธิให้เราอยู่เราต้องคุ้มครองสิทธินั้นของประชาชนนะครับแล้วก็ต้องรักษา ความเหมาะสมนะครับรักษาความพอดีนะครับรักษา เกียรติของประชาชนด้วยนะครับถ้าเราไปทำอย่างนั้นความเป็นนักการเมืองความเป็นผู้แทนราษฎรต้องนึกถึงอยู่ตลอดเวลาว่ามีคนจำนวนเยอะมองพฤติกรรมของเราอยู่